สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ระทึก ไฟไหม้วอดครัวเนื้อหอมของแชมป์ชื่อดังของประเทศไทย ร้านเสียหายหนัก เมื่อเวลา 02 นาฬิกาวันที่ 30 ขอไข่ 2568 เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านครัวเนื้อหอม ตั้งอยู่เขต ต.พระบาท อำเภอเมือง เทศบาลนครลำปาง ซึ่งเป็นร้านอาหารชื่อดังระดับประเทศไทย โดยเป็นร้านที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เนื่องจากเป็นแชมป์กะเพราเนื้อประเทศไทย โดยต้นเพลิงเกิดขึ้นบริเวณห้องครัวภายในพื้นที่ที่ตั้งอยู่ด่านหลัง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครลำปาง และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของหน่วยกู้ภัยสว่างนครลำปาง ได้รีบรุดเข้าไป พบไฟไหม้ลุกท่วมห้องครัว และลามมายังห้องอาหารปรับอากาศหมดแล้ว เจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนำน้ำเข้าฉีดสกัด ใช้เวลานานประมาณ 45 นาทีจึงควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ โดยมีนายปุณณสิน มณีนันทน์ นายกเทศมนตรีนครลำปาง เข้าดูแลสั่งการเร่งดับไฟ และนายจักรกิจ จูมา เจ้าของร้านอาหารครัวเนื้อหอม ซึ่งเป็นเชฟกะเพราเนื้อแห่งประเทศไทย เข้ามาดูเหตุการณ์ เหตุการณ์ครั้งนี้ทราบว่าคนงานที่เฝ้าร้านรีบโทรมาบอกว่าน่าจะเกิดไฟช็อต และเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นจึงรีบเข้ามาดู ถึงแม้คนงานจะช่วยกันเอาน้ำเข้าดับไฟแต่ก็ไม่ทัน และลามไหม้อย่างรวดเร็ว รวมถึงมีเสียงดังระเบิดขึ้นด้วย คาดว่าน่าจะเป็นถังแก๊สที่อยู่ในห้องครัวที่ถูกไฟไหม้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ